อันนี้ก็สะพานเข้า ขึ้นสู่ยอดเขา วัดตะแบกแล้วครับ สวยมากครับ ถ่ายรูปตรงนี้แจ๋วเลย แล้วก็ดูธรรมชาติครับ สวยงามครับ นู่นนะมองสูงๆหน่อยครับ ไอ้สกายวอล์กอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ระหว่างเขาครับ อันนี้ พากำลังเริ่มทำใหม่ อันนี้ทางขึ้นเขาไปไหว้หลวงพ่อโสธรครับ ครับผม ฝั่งนี้ จะชันครับผม แต่เราออกซ้ายซ้ายจะขึ้นง่ายกว่าครับ ถ้าขึ้นฝั่งนี้จะง่ายกว่า เพราะว่าจะวนวนรอบเขา แต่ถ้าเราขึ้นใน บันไดเมื่อกี้เนี่ย ทางจะชันมากเลย ครับ หนักกว่าขึ้นเขาคิชฌกูฏครับนะครับ มาครึ่งทางแล้วครับ ก็จะมีชันทั้งไม่ชัน แต่ด้านหน้านี่ก็จะชันแล้วเนี่ย วันนี้อากาศดีมากครับ สูงมากเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นมาชั้นที่สองอะ เราจะต่อขึ้นไปไหว้ บนโบสถ์ พระหลวงพ่อโสธรครับ จุดสูงสุด นะครับ ชั้นสองครับ บริเวณรอบข้างก็ สามารถ นั่งพักผ่อนได้ นี่ครับ ทางขึ้นอีกท่อนนึง เดี๋ยวเรามาลองนับ ขั้นบันไดขึ้นไป จุดสูงสุดให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 174 175 176 77 178 179 180 181 182 183 183 ขั้น ก็เข้ามาถึงแล้วครับ ภายในก็น่าจะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ อยู่ที่วัดเขาตะแบกครับ ครับออกจากโบสถ์ด้านนี้ก็ เราจะพาไป ทางไปสะพานกระจกครับ ก็ ลงด้านนี้ครับ ครั้งนี้ก็สูงมากครับ ขาลงก็จะง่ายหน่อยครับแล้วก็ใช้เหยาะๆ เกือบจะวิ่งเอา ก็จะเร็วหน่อย อย่างเงี้ยครับ ออกกำลังกายไปในตัวครับเที่ยวเขาเที่ยววัด อันนี้ครับสกายวอล์ก แห่งเดียว นะครับ ถึงแล้วครับผม นี่ก็ บัตรขึ้นสะพานกระจก มีจำหน่ายที่ร้านค้า ก็ต้องออกซ้ายมือไป ซื้อบัตร เพื่อจะเดินข้ามสะพาน กระจกก่อนครับ มาด้านนี้ครับ ซื้อ ตั๋วหรือซื้อบัตรข้ามสะพานนะครับ ดูครับ ข้อแนะนำในการ ขึ้นสะพานกระจกครับสวมใส่ถุงเท้า เข้าและออกทาง จำหน่ายแบบ ผู้ใหญ่ท่านละ40เด็กขึ้นฟรีครับ ได้บัตรมาแล้วครับ ไปขึ้นได้เลยครับจวดๆครับ ก็อ่านข้อควรระวังด้วยนะครับก่อนขึ้นครับจะได้ไม่เกิดได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้น อนุญาตให้เข้ารอบละ100ท่านครับ ชัดเจนครับป้ายบอก ก็มีทำ นะครับ ก็มาจุด เปลี่ยนรองเท้าครับ ใส่ถุงเท้า น่าจะกัน แม่กระจกเปื้อนนะครับ เปลี่ยนรองเท้า ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สวมเข้าไปในรองเท้าเราเลยครับ ก็ตรวจเช็คอุณหภูมิก่อนครับ
โอเคครับ หักล้มไปเลย ติดเลยครับพี่ติดเลยครับติดเลยติดเลยครับไม่เอาติดเลย โอเคครับ
ครับผม
บัตรให้ทางนู้นเลยครับ
นะครับ
โอเคครับวางเลยครับ
ติดเลยครับติดเลย ติดเลยครับเอามือติดเลย
นะครับผม โอ้มีเสียวเลยครับ ว้า มันก็จะเสียวๆหน่อยครับ อันนี้ช่วงที่หนึ่งนะครับเนี่ย ช่วงที่หนึ่งผ่านไปแล้ว บางคนก็จะกรีดกราดกรีดกราดหน่อย เดี๋ยว ช่วงที่สองก็จะเป็น ช่วงที่สองก็จะเป็นพื้นธรรมดาครับ อันนี้เขาน่าจะ ทำเป็นพระพุทธรูปหรือเปล่า นี่ครับ มองไปก็น่าจะเป็น อ่างเก็บน้ำหนองค้อครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปหาคนถ่ายรูปให้กันครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ ผ่านอีกช่องนึงครับ เข้าอีก ก็ ถอดรองเท้าที่นี่ครับ ถอดรองเท้าเสร็จก็ลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ลงมาอีกด้านหนึ่งเลย แล้วก็ let's go กลับบ้านได้